โอ้ต้องเพิ่นนัดไปแม่นบ่ค่ะ
ครับ
คันเพิ่นบ่นัดกลับไปอาจสิบ่พอ
ป้าทุกก็ให้หลายแต่ว่า สวดปันเนาสวดนี่
อืม
เพิ่นให้ถูกมาจากงวดแล้วก็พ่อ
ให้หกงวดถือกมาหางวด
งวดนี้งวดที่หก
งวดนี้เป็นงวดที่หก
งวดนี้เป็นงวดที่หก
สาธุบังเอิญพ่อครับ มอไซค์ครับ อันรถไอติมมากกับมาแตกตู้เลยบ่าวพากันอีหยังติเนาะ
อืมพากัน
ยางแตก
พากันเฮ็ดอีหยังหลายคนแท้สิว่านนะ
อืม
เลขอยู่พี่นี่เนาะพ่อเนาะ
แมน
เพิ่นให้มาตัวใดก็พ่อ
เนี่ย
บ่ได้ยินน้ำหมูว่างหันน่ะ
แล้วของกามา
หัวตะมาแม่จ้า
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
ใกล้เคียงกับทะเบียนรถพ่อยางระเบิด ตัวไหนก็ทะเบียนรถพ่อ
แปดสามหนึ่ง
โอ้ยจำแม่นเลยนะพ่อ
ศูนย์
เป๊ะ
เพราะไรเอาเสียวนี่
หนูสองอัน
เอาถือไว้ก่อน
อีพ่อตักไปเรื่อยๆเลยสิมีคอยมีผู้เอา